ลือสะพัดเด้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกลับภูธรภาคหนึ่งคำรณวิทย์บอกทำใจไม่ยึดติดปฏิเสธบินพบทักษิณต่อรองตำแหน่งที่ฮ่องกง สารพัดม็อบบุกทำเนียบชุมนุมกดดันรัฐบาลแพทย์ชนบทจุดยืนแข็งกร้าวรัฐมนตรีสาธารณสุขต้องลาออกอังคารหน้าแต่งดำมารวมตัวกันอีกครั้งตามสัญญา แม่ผัวลูกสะใภ้เอเย่นรายใหญ่ถูกตำรวจอุดรตามจับได้ในงานปาร์ตี้ยาไอซ์ตอบแทนลูกค้าขาประจำแถมทำผิดซ้ำเสนอสินบนตำรวจสามแสน เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นนะฮะในค่ำคืนนี้ฮะก็เป็นปลายเดือนมีนาคมยังไม่เมษายนนะฮะแต่ว่าอากาศภายนอกก็ร้อนมาก
ใช่ครับ ครับ ใช่
นะฮะก็ท่านที่ถึงบ้านแล้วในช่วงนี้สังเกตดูว่าก็เคยเปิดแอร์ตอนสามทุ่มก็อาจจะเปิดสองทุ่ม
อืม
ครับ
เคยเปิดแอร์ตอนสี่ทุ่มก็เปิดสามทุ่มอย่างเงี้ยใช้แอร์มากขึ้นเปิดเร็วขึ้น
อืม ใช่
เพราะอากาศร้อนมากๆนะฮะแล้วก็ความจริงใบพยากรณ์อากาศเนี่ยนะฮะใบนี้ที่เราก็มีมาทุกคืนนะฮะ นี่ฮะใบหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้หรือว่าท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ นะฮะซึ่งเขาจะพยากรณ์อากาศประจำวันเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้แล้ว
อืม
ตั้งแต่วันนี้แล้วคือคือพยากรณ์นี้ออกตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ครับ
วันนี้แล้วที่ทางด้านกรมอุตุบอกว่ามีบางพื้นที่เนี่ยถึงสี่สิบเอ็ดองศาก็คือพื้นที่ภาคกลาง
อืม
นะฮะพื้นที่ภาคกลางแล้วก็หลายวันที่ผ่านมานั้นสี่สิบองศาไปแล้ว
ใช่
นะฮะแล้วมาวันนี้มาถึงสี่สิบเอ็ดแล้ววันนี้ที่ออกนะออกล่าสุดเนี่ยฮะซึ่งพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะฮะจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับพื้นที่ภาคกลางซึ่งวันนี้เนี่ยสี่สิบเอ็ดองศาออกใหม่ล่าสุดนั้นไปสี่สิบสององศาแล้วนะฮะ
อืม
อุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคกลางนั้นอยู่ระหว่าง สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศานะครับ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดก็อยู่ในช่วง สามสิบแปดถึง สี่สิบสอง องศานะฮะส่วนภาคเหนือกับภาคอีสานนั้นก็ยังสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ องศาภาคเหนือเนี่ยสูงสุดจะอยู่ในช่วง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสูงสุดจะอยู่ในช่วง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ นะฮะเปิดเว็บไซต์ของทางกรมอุตุดูก็ได้นะครับ เขาจะเขาจะพยากรณ์เอาไว้เลยนะครับส่วนกรุงเทพนะครับ กรุงเทพ
เท่าไหร่ฮะ
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า นี่ก็สูงขึ้นนะฮะหลังจากที่กระเถิบมาทีละวันสองวันวันวันเมื่อวานซืนเนี่ยสามสิบเจ็ดนะฮะแล้ววันนี้สามสิบแปดนี่พยากรณ์ของวันพรุ่งนี้ สามสิบเก้า
ครับ
สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า นะครับ นี่ก็เป็น เอ่อเรื่องของสภาพอากาศซึ่งปีนี้เขาคาดว่าตัวเลขเนี่ยจะไปแตะอุณหภูมิเนี่ยจะไปถึง สี่สิบสอง องศานะอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้พลอากาศเอกสมนึก สวัสดิถึกนะฮะผู้เชี่ยวชาญพิเศษศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเนชั่นพูดถึงสภาพอากาศร้อนในเมืองไทยว่าร้อนแบบนี้เนี่ยไม่ถือว่าผิดปกตินะฮะแล้วก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไปสูงสุดในช่วงเดือนเมษายนมีนาคมยังไม่ถือว่าสูงสุดนะครับแล้วอากาศร้อนนั้นก็จะกินไปถึงพฤษภาคมก็เป็นผลมาจากสภาพอากาศทั่วโลกกำลังแปรปรวนไปมากนะครับ ประเทศด้านยุโรปบางประเทศก็มีหิมะตกผิดฤดูกาลอย่างหนักนะครับการคาดการณ์อุณหภูมิในแต่ละปีจะต้องคำนวณสภาพอากาศร้อนในแต่ละช่วงทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกทำลายมีมากน้อยแค่ไหนรวมถึงพิจารณาจากชั้นบรรยากาศโลกก็ทำให้ไม่สามารถคาดการณ์อุณหภูมิที่สูงขึ้นในแต่ละปีได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็มีการคาดการณ์จากบางฝ่ายว่าอาจมีอุณหภูมิสูงเฉลี่ยสูงขึ้นนะฮะครึ่งองศาถึงหนึ่งองศาเซลเซียสต่อปี
ครับ เออ
นี่นะฮะเอาเป็นว่าคาดการณ์แน่นอนไม่ได้แต่ว่าสูงขึ้นแน่
อืมอืม
เออ
นะโลกร้อนขึ้นนั่นเองนะฮะ
อืม
แล้วก็
เมื่อ
คนที่ทำงานกลางแดดเองก็ต้องระวังโรคลมแดด
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ที่เขาเรียกว่าโรคฮีทสโตรก
ใช่ฮะ heat stroke
เออ
นะฮะ ฉะนั้นก็ท่านก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะฮะ อย่าอยู่ในในที่ที่แดดจัด พยายามหลีกเลี่ยง
อืม
นะฮะเรื่องของการเป็นลมแดดการเป็นมะเร็งที่ผิวหนังนะฮะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะ
ครับ
ครับ
ๆนะพยายามทำให้ตัวเนี่ยอย่าอยู่ในที่ที่มันร้อนอบอ้าวมากนะฮะถ้าร้อนมาก
อืม
อาบน้ำบ่อยๆใช่เราอยู่ออฟฟิศเนี่ยเราที่ของเรามีห้องอาบน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำได้
อาบน้ำบ่อย
อ๋อ
เราก็ไปอาบน้ำซะ
ๆอาบน้ำเองบ่อย
แล้วถ้าอยู่
อาบน้ำเองบ่อยๆอยู่กลางถนนก็อย่าอยู่นาน
แล้วถ้าอยู่กลางถนนน่ะ เออ
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามอย่าอยู่นาน
ไม่อยู่กลางถนนแล้วอย่าอาบน้ำ
ฮะ
ถ้าอยู่กลางถนนแล้วอย่าอาบน้ำ
โอ้อันนี้ก็ถามอะไร อยู่กลางถนนจะมาจะมาอาบน้ำก็ระมัดระวังนะฮะ
ร้อนไง ครับ
แล้วก็พยายามเนี่ยผมก็เนี่ยถึงพยายามพกแว่นกันแดดเวลาไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เนี่ย เนี่ยก็พยายามใส่แว่นกันแดดเพราะไม่อยากจะให้ตานั้น มันสู้กับแสงอาทิตย์
อ๋อ
อืม
เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่อำพรางตัวนะ
อืม
ไม่ไม่ใช่หรอกอันนั้นก็ทำเล่นๆเมื่อวานนี้แต่มีคนชอบ
อ๋อครับ
นี่เหรอ
มากใช่
นี่
มีคนชอบมาก
เริ่มต้นใส่แต่หลังวันศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่บังเอิญจริงๆก็พกไว้แล้ว
ใส่แว่นกันแดดอืม อืม
ไม่เขาต้องเขาต้องดูด้วยว่าแว่นกันแดดที่ใส่เนี่ยมันผ่านไอ้มาตรมาตรฐานการกรองแสงหรือเปล่า
บังเอิญ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ต้อง
ยูวี เอ ยู บี วี บีอะไรอ่ะ
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านอันนี้โอ้ย
ต้องผ่านนะ
อันนี้ร้อยร้อยร้อยแปดสิบห้าบาทเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ได้ละ
ผ่านหรือเปล่า
อันนี้ร้อยแปดสิบห้าบาท
อันนี้ไม่ได้ละ
จริงๆโหซื้อที่ตลาดนัด
ครับ
แจ๋วเลยอ่ะ
นี่
แจ๋วเลย
แว่นกันแดดก็สำคัญ
แว่นกันแดดสำคัญมาก
แว่นกันแดดก็สำคัญนะฮะเวลาขับรถหรือว่าเดินไปที่กลางแดดแต่เขามีคำแนะนำนะคุณนก
สำคัญมากๆ
ว่าพยายามอย่าซื้อแว่นที่ราคาถูก คือสมมุติเวลาเราใส่แว่นกันแดดสีดำเนี่ย
อ่า
อืม
คือด้วยความที่มันเป็นสีดำ
อืม
ม่านตาเราต้องขยายเพื่อเพ่ง
อ่า
แต่พอม่านตาเราขยายปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเลนส์แว่นเนี่ยเป็นเลนส์ที่ไม่มีการกรองแสง ยู วี
อืม
มีแต่ความมืดอย่างเดียวเนี่ย
อืม
แสง ยู วี มันก็เข้าตาเราเต็มๆตอนที่ม่านตาเราขยาย
อืม อื
ครับ
ม
ฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าซื้อแว่นกันแดดเนี่ยลงทุนมากหน่อย
ลงทุนมากหน่อย
ให้มัน มันฉาบสีดำ
เออ
เออ
แล้วก็กรองแสง ยู วี
ถูกต้อง
เออ
นี่เกินร้อยอ่ะ
ร้อยบาท
ร้อยร้อยแปดสิบห้า
พูดพูดขนาดนี้แล้วยังจะเถียงอีก
ก็ใช่ไงก็แพงอ่ะ
อ่ะใส่ไปใส่ไป
มองไม่ค่อยเห็น <laughs> มองไม่ค่อยเห็น อ่ะ มีอะไรอีกไหมฮะ
อ่าไหนๆพูดถึงเรื่องอากาศนะครับผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะค่าคุณภาพของอากาศนะฮะหรือที่เราเรียกว่า พี เอ็ม สิบ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ภาคเหนือนะครับ
อ๋อฮะ
แม่ฮ่องสอนเนี่ยลดลงนะฮะ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กลดลงแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงมากนะฮะค่าของค่ามาตรฐานค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้เราแทบจะท่องกันได้แล้วนะฮะ
อืม อืม
แม่ฮ่องสอนเนี่ยสามร้อยหนึ่งเลยนะฮะสามร้อยหนึ่ง แล้วความจริงแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้สูงมากนะฮะเคยแบบเฉียดสี่ร้อยด้วยซ้ำไป นะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้จะลดลงมาบ้างแต่ก็ยังอยู่ในปริมาณที่มากอยู่นะฮะเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านแพร่พะเยา เกินค่ามาตรฐานหมดเลยยกเว้นจังหวัดเดียวก็คือจังหวัดตาก
อืม
จังหวัดตากเนี่ยนะฮะค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยหกสิบสอง
เออ
หกสิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เออ
หกสิบสองเอง
ก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน
ก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน
เออยังไม่เกิน
ยังไม่เกิน
อ
นือกนั้นเกินหมด
ม
นอกนั้นเกินหมดนะฮะ
อืมโอ้ ตากนะก็ก็เหนือล่างเลยนะเหนือตอนล่าง
อ่าใช่
อันนี้ก็เจอสภาพอย่างนี้ทุกปี
ครับ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อน
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้านะครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน วิธีการชงแอนลีนนมผงที่ถูกต้อง ควรใช้แอนลีนนมผงรสจืดกี่ช้อนต่อน้ำหนึ่งแก้ว A หนึ่ง ช้อนตวง B สี่ ช้อนตวง พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท